เจ๊ทำอะไรเนาะ
เฮ็ดข้าวให้เด็กน้อย
โอ้ยไหนดูสิ โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้อย่าบอกนะว่าทำให้น้องหมา
แม่น
ใช่ไหม
แม่น
โอ้โหแน่นอนจริงๆเจ๊น้ำฝน <laughs> แล้วตัวเองกินอะไรเนี่ย ไม่มี <laughs>
กินแต่ช่วงบ่ายๆนะ
เอากินแต่ช่วงบ่ายๆคักเนาะเจ๊เนาะเจ้านี่เนาะสุดยอด
นมก็พอแล้ว
ดึกดื่นเที่ยงคืน นะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับความ เมตตานะครับของแต่ละคนเนาะนะครับ เจ๊น้ำฝนคนรักสัตว์นะมีจิตใจที่เมตตา นะครับพี่น้องครับ เบ้ยแน่นอนแต่ว่า สุดยอดเลยเจ๊ แก้วแบบนี้ เยี่ยมเลย ทุกวันจะซื้อข้าววันละ2 โลนะครับทุกคนครับ ซื้อข้าววันละ2 โลมาหุงให้นะครับน้องหมานะครับ นี่ตัวหนึ่ง นู่นตัวหนึ่ง นู่นตัวหนึ่ง <laughs> โอ้เยอะอยู่ครับรวมทั้งหมาจรตามข้างถนนด้วยครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็น นะครับกำลังใจให้กับ บ่าวตี๋สุดสะแนนกับ เจ๊น้ำฝนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามและรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนเด้อ
เฮงๆเด้อมื้ออื่น
นี่เฮงๆรวยๆเจ๊ฝนบอกเฮงๆรวยๆนะคะ
<laughs> ได้หยังก็ปิ๊กมาบอกกันเนี่ย
<laughs> โอ้โหโอเคครับลาไปก่อนครับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ